สวัสดีครับ มาพบกับลุงแอ็กพาแซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้มาเบิ่งยายทอดปลาทูนะครับเด้อ ครับ ยายทองหยิบคนเดิมครับ ทอดปลาทู แล้วก็สิมีนี่ครับ มื้อนี้ยายสิตำน้ำพริก น้ำพริกปลาทูครับ นี่ครับปลาทู แต่ว่าใส่เห็ดนำครับ ใส่เห็ด
โคน
เห็ดโคนเนาะยายเนาะ เก็บได้ครับ มีอยู่หน่อยหนึ่งเห็ดโคน ยายเราปิ้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ พริกเราปิ้งไว้แล้ว ก็มีนี่ครับ ฝักอีกา หรือฝักเพกา บักลิ้นฟ้าบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวสิฉาบน้ำมัน กับดอกแคครับ รอติดตามครับผม ดูยายตำน้ำพริกเด้อครับบัดนี้ น้ำพริกปลาทูใส่เห็ดนำ มีพริกขั่วแล้วครับ มีหอมกระเทียมลงไป ยายตำก่อนครับ กับข้าวบ้านๆ คือเก่าครับผม โชะเข้าให้ ใกล้เหลืองแล้วครับ ปลาทูทอดของเรา อ้าว ยายตำพริกเสร็จแล้วครับ เอาปลาทูใส่ลงไป เอาเห็ดใส่ลงไปครับ เห็ดนี่ก็ปิ้งเอาเด้อครับเด้อ ออกสีดำๆ นิดหน่อย เขา เวลายายเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิปากห้อย ปากห้อยคือเก่าครับ ตำเสร็จแล้วครับ ดูยายปรุง เดี๋ยวชูรสลงไป ป๊าด คือเป็นตาแซ่บตานัวแท้เนาะ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำพริกปลาทู ใส่เห็ดโคน เห็ดมีน้อยเดียวครับ ปิ้งใส่นำกัน มันจั่งสิแซ่บๆ ตามด้วยยายใส่น้ำตาลนิดๆครับ บีบมะนาวลงไป
บีบมะนาว
พริกปลาทูนี่ไม่ใส่ปลาร้าเนาะยาย
ไม่ใส่
ถามได้เนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็ตำตำแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกปลาทูใส่เห็ด เบิ่งยายตักมัน โอ้ยข้าวเหนียวจ้ำคือสิคักเนาะครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาแดกเลยครับเนี่ย เป็นน้ำพริกปลาทูครับ เรียบร้อยครับ เอ้ยเป็นตาแซ่บครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาทูเราก็ได้แล้ว อย่าตักลงจาน ครับ น้ำพริกก็เสร็จแล้ว ปลาทูก็เสร็จแล้วครับ มาเบิ่งยายฉาบ ดอกแคครับ ยายใส่ชูรสไปนิดเดียวนะครับ อ๋อยายใส่ซอส อันนี้ฉาบเอาฉาบแก้มน้ำพริกครับ สีสันน่ากิน ขาวอวบขาวอวบครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ฉาบดอกแคครับ ตักเลยยาย เอาไว้กินกับน้ำพริกครับ สีสันพี่น้องเลย จะแซ่บหลาย เสร็จเรียบร้อยดอกแคฉาบน้ำมันเฮา แล้วกินน้ำปลาทู นี่ครับ พริกเข้ากันเรียบร้อย เดี๋ยวฉาบนี่ต่อเลยครับ ฟักอีกา บักลิ้นฟ้าบ้านเฮา ทีนี้ต่อเลยครับ ฉาบฟักอีกาครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินอยู่แบบบ้านๆ ครับ กินข้าวนำกันครับผม มากินข้าวกับลุงแอกนะครับเด้อ ลุงแอกก็สิไปกินข้าวนำนะครับ ทุกบ้านนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ฉาบให้มันสุกก่อนสัก 70% ค่อยปรุงนะครับ ปรุงกับ ยายใส่ชูรสไปหน่อยหนึ่งครับ ตามด้วยซอสเหมือนเดิม ตักเลยยาย ทีนี้เสร็จแล้ว
ไม่ถนัด
ยังไง หันนะ อย่างนี้ก็ได้ ใส่ข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ ฝักอีกาฉาบน้ำมันเฮา ดอกแคฉาบ แต่มีน้ำพริกเด้อครับ น้ำพริก ตำเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริก ปลาทู มาเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ มักกะฝากช่องลุงแอกนะเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำลุงแอก ลุงแอกก็สิไปแวะกินข้าวนำทุกบ้านเด้อครับเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ